สวัสดีครับ พบกับเอ็มช่อง Sansuk89 นะครับผมครับวันนี้ผมจะพามาชมเหรียญเจริญพรนะครับ ทั้งหมด 4 รุ่นของหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นั่นเอง มาชมกันครับ เรามาดูจากซ้ายมือจากฝั่งนี้ก่อนก็คือสีเหลืองนะครับ เป็นรุ่นเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับนี่ครับให้ดูกล่องก่อนนะครับ นี่ครับด้านบนก็จะเขียนนะครับว่าเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าพระครูวิสุทธิวิทยาคมนะฮะ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะฮะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา สร้างในปี 2559 นะครับ ไปดูเหรียญด้านในกันเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเจริญพรบนนั่นเองนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับ จะเห็น นะครับใบหน้าของหลวงพ่อได้ชัดมากนะครับ นี่ นะ นี่ครับ นะฮะแววตานะครับ ด้านในนะฮะคมชัดทุกอย่างนะครับ เส้นเกษา เห็นหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ โค้ดตอกนะครับ อันนี้หมายเลขนะครับ หมายเลขของเหรียญนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้จะเขียนว่า วบลก็คือวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้มีเลขโค้ด9ด้วย อยู่ตรงนี้ด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย นะครับ เหรียญแท้ยังไงก็สวยอยู่แล้วนะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นขอบตัดนะฮะ ตัดได้เนียนมากนะฮะ สวยสวยครับสวย ตรงห่วงนะฮะก็จะยุบลงไปนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ ไม่เท่ากับด้านหน้านะฮะแต่ว่าจะมาเท่ากับด้านหลังตรงขอบช่วงนี้ มาดูด้านหลังนะฮะ นะเมตตามหาบารมีนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ2559นครราชสีมานะ อันนี้ก็มีรอยจานของหลวงพ่อทองมาด้วยนะครับ ด้านหลังไม่มีโค้ดอะไรนะฮะ นี่เป็นรอยจานของหลวงพ่อนั่นเองนะฮะ ไปดูอีกเหรียญนึงดีกว่านะ อันนี้ก็ นี่ครับ มาดูกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้จะเขียนว่าเหรียญครึ่งองค์หลวงพ่อทองสุทธสีโล รุ่นเจริญพรล่าง 68 นะฮะ รุ่นแรกออกวัดแจ้งนอกนะครับ อันนี้อำเภอเมืองนะฮะ จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง อันนี้สร้างในปี 2559 นะครับ เนี่ยไปดูลักษณะของเหรียญกันเลย เหรียญเจริญพรบนเมื่อสักครู่นี้หนากว่าเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้จะมีเจาะห่วงด้วยนะครับ เหรียญเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เจาะห่วงนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นเจริญพรล่างนะครับ ด้านบนนะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะฮะ ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ ทองนั่นเองนะครับ รวมตัวกันเป็นวงกลมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทอทหารเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ออ่างนะครับ แล้วก็งองู งองูจะเล็กมากนะฮะ เป็นวงกลมงองูแล้วก็ขึ้นมาแค่นี้ ตรงหน้าอกนะครับ จะปั๊มโค้ดอีก แต่ว่าจะเขียนว่าวจนนะครับ ก็คือวัดแจ้งนอกนั่นเองนะครับ ไปชมด้านหลังเหรียญกันดีกว่า อันนี้ก็มีรอยจานของหลวงพ่อทองมาด้วย ด้านหลังจะไม่มีโค้ดตอกนะครับ นอกจากด้านหน้านะฮะ อันนี้จะเขียนว่าคณะศิษย์สร้างถวายครบรอบ 68 ปีรุ่นแรกนะฮะ วัดแจ้งนอกอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สร้างวันที่ 30 ตุลา 2559 นั่นเอง เป็นขอบตัดเหมือนกันนะฮะ เหรียญแท้ยังไงก็คม เราไปต่อกันเลยครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้เหรียญเจริญพรบนครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ รุ่นเจริญพร 63 เสา 5 พารวย ด้านล่างก็จะเขียนว่ารุ่นแรกที่ออกวัดแจ้งนอกตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ 2563 นะครับ เมื่อกี้ที่เป็นรุ่นแรกเป็นเจริญพรล่างนะฮะ อันนี้จะเป็นเจริญพรบนนะฮะเรามาดูครับลักษณะของเหรียญนะฮะ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวต่อโค้ดนะฮะ นี่ต่อโค้ด แล้วก็ด้านบนตรงนี้เห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ เป็นเจริญพรบนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโค้ดทองนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นหมายเลขนะฮะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ฮะ วจนนะครับ คือวัดแจ้งนอกนั่นเองนะฮะ นี่ครับด้านหน้าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เหรียญนี้สวยมาก นี่ฮะ แวบวับแวบวับนะครับ ด้านข้างจะเป็นขอบตัดเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ จุดสังเกตของแท้ไม่แท้นะฮะ ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีจุดทุกเหรียญนะฮะ มาจากบล็อกเลยนะครับ อันนี้มาจากบล็อกนะฮะ ด้านหลังไม่มีโค้ดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เขียนว่าเมตตามหานิยม วัดบ้านไร่ 2563 นครราชสีมานะครับ วิบวับเลยเหรียญนี้สวยงามมาก เนี่ยเหรียญแท้ทั้งหมดนะครับ เจริญพรเต็มองค์นะครับเนี่ยอันนี้ลักษณะของกองนะครับ จะเล็กกว่าพวกเลยนะ <laughs> นะครับจะเล็กกว่าพวกเลยนะครับ ลักษณะกองนะครับ เขียนว่าเจริญพรเต็มองค์รุ่นแรกนะฮะ อายุครบ 70 ปีนะฮะ หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สร้างในปี 2562 นะเรามาดูครับเนี่ยฮะเหรียญนี้จะค่อนข้างที่จะนะครับหนามากนะฮะ อันนี้จะเป็นเจริญพรเต็มองค์นะครับ ตอนนี้เขากำลังเล่นกันเลยนะฮะ นะฮะ ด้านล่างนะฮะ เขียนว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ อายุครบ 70 ปี สร้างในปี 2562 นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาเลยนะ เพิ่งได้มาล่าสุดนะฮะ เนี่ยเจริญพรบนนะฮะ เต็มองค์นะฮะ เนี่ยฮะเรามาดูกันนะครับ เหรียญที่มีลักษณะที่เป็นเต็มองค์เนี่ย สร้างมาแบบละเอียดมากนะฮะ ตั้งแต่ใบหน้านะครับ เล็บนะฮะ จุดสำคัญคือเล็บนะฮะ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตรงนิ้วเท้าเนี่ยฮะ ยังเห็นเล็บอยู่นะโค้ดนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกโบสถ์นะแบบนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า เมตตามหานิยมนะฮะ ด้านหลังไม่มีต่อโค้ดเพิ่มเติมนะฮะ เพราะว่าโค้ดอยู่ด้านหน้าหมดแล้วนะฮะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นขอบตัดนะฮะ เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ นี่คือลักษณะของเหรียญแท้ทั้งหมดนะ ทั้งหมด 4 เหรียญเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าใครยังไม่มีรุ่นเจริญพรนะครับ รีบไปหาสะสมนะครับ หรือว่าเอามาเก็บบูชาได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เอ็มช่อง Sansuk89 ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ